แล้วก็มาทำใหม่12 ล้านกว่าบาท เรื่องของ ปรับปรุง กองการท่องเที่ยวที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ปิ่นเกล้านะครับ นั้นสิ่งที่ต้องทำประการแรก ก็คือ ดูเดิมๆไว้ให้คงสภาพไว้ เพิ่มเติมให้มันสวยงาม เหมาะสมแก่การท่องเที่ยว ไปหาเพิ่มเติม อย่างหลายประเด็นที่หายไป ถ้าเจ้าจำกันได้ นะครับ อย่างการแห่เรือน้ำที่วัดนะครับแต่ว่านี่คือเคยมีประเพณีเดิมๆสืบทอดกันมาหลายปีหลายปี
บางแคก็มี
วัดนางชีวัดนางชีนะครับขออภัยท่านประธาน
บางแคมีจัด
ซึ่งหลายเขตในฝั่งธนเนี่ยก็ทำกัน รวมทั้งเขตพระนครเขตย่านนี้นะครับก็เข้าไปร่วม อย่างนี้มันก็หายไป ไม่ได้หางตาไปมอง ทำไมเขาเรียก Candle Festival World ดังไปทั่วโลกครับ ดังไปทั่วโลกครับ อย่าไปดูอย่างเจนีวานะครับไม่ต้องมากในแต่ละปีนั้นแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า1 ครั้งครับ นะครับใบไม้ผลิใบไม้ร่วงเขามีหมดครับ เขาจัดกิจกรรมเพื่อดึง